สวัสดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปริชาจ้า มื้อนี้เราสิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงจ้าพี่น้อง เป็นเมนูไก่จ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดคั่วไก่ใส่ดอกหอมจ้าพี่น้อง เป็นไก่บ้านเด้อจ้า ได้ไก่บ้านมาจากตลาด ตัวใหญ่คักจ้าพี่น้องมื้อนี้ ได้ไก่มาแล้วขั้นตอนแรกเราก็สิมาคั่วก่อนจ้า เฮ็ดครึ่งตัวก็อิ่มจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันตัวใหญ่ ฝากพี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง นี่สิพาคั่วไก่ใส่ดอกหอมจ้าแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านๆ คั่วไก่กันเด้อจ้าพี่น้อง สับไก่เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เราก็นำมาล้างเกลือเด้อจ้า เพื่อล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ลดความคาวจ้า แล้วก็เฮ็ดให้ไก่เรานัวพร้อมจ้าเวลาเราไปแกง นี่แหละจ้าเคล็ดลับเฮ็ดให้ไก่นัวจ้า หลังจากทำความสะอาดไก่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้าดอกหอม ดอกหอมก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า ตำเครื่องจ้าพี่น้อง ตำตะไคร้จ้า ตะไคร้ซอย ตะไคร้แหลกแล้วก็ใส่พริกจ้า ตะไคร้มันแข็งเราตำตะไคร้ก่อนจ้า หอมแดงจ้า สำหรับดอกหอมเฮาจ้าพี่น้องล้างแล้วเฮาก็มาหั่นเป็นท่อนจ้า บางคนสิบ่รู้ว่าดอกหอมคืออิหยังเด้อจ้ามันบ่แม่นต้นหอมเด้อจ้า ก็คือดอกของต้นหอมนั่นแหละจ้าเวลา หอมมันแก่มามันสิมีดอกเนาะจ้าสิรสชาติหวานจ้าพี่น้องแซ่บ เผื่อบางคนเพิ่นบ่รู้จ้า หลังจากเครื่องเฮาเรียบร้อยเบิดแล้วจ้าพี่น้องเฮาก็นำไก่มาใส่หม้อจ้า ตามด้วยเครื่องที่เฮาตำจ้าพริกแกงที่ตำ น้ำล้างครกจักหน่อยจ้าพี่น้อง ปรุงรสเลยจ้า น้ำปลาร้าจ้า แซ่บเด้อจ้าพี่น้องเมนูนี่ หอมหวาน ของอันดอกหอมจ้า รสดีจ้า ผงนัวจ้าพี่น้อง บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ขึ้นอยู่กับความชอบจ้าพี่น้อง ก็บ่ได้ว่ากัน ตั้งไฟจ้า นำมาคั่วจ้าพี่น้อง คั่วจนกว่าไก่สิหอมจ้าพี่น้อง หอมห่วยๆจ้า ไก่บ้านค่อยแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ไก่บ้านกับไก่อั่นพันธุ์แตกต่างกันคือไก่บ้านเนื้อมันสิเหนียว ไก่พันธุ์เนื้อมันสิยุ่ยๆจ้า ผู้ใดพ้ออยู่ตลาดซื้อไก่บ้านเด้อจ้า มากินเฮ็ดกับข้าวถ้าพี่น้องได้กินทางโทรศัพท์ก็สิหอมห่วยๆล่ะจ้า หอมเครื่องแกง หอมตะไคร้จ้าพี่น้อง ตะไคร้หอมแดง เฮ็ดกับข้าวขาดหอมแดงมันบ่แซ่บเด้อจ้า เพราะว่าไอ้หอมแดงมันสิไปเพิ่มความนัวความหวานให้น้ำแกงเราจ้าหลังจากเราคั่วไก่หอมได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง รัดก็สิเติมน้ำเด้อจ้า เพื่อเคี่ยวไก่ เพราะว่าไก่มันอั่นตัวใหญ่จ้าพี่น้อง ให้ไก่มันเปื่อยมันยุ่ย เดี๋ยวมันสิเหนียวเกินจ้า ใส่พอให้ท่วมไก่นี่ล่ะจ้า น้ำเริ่มยุบแล้วจ้าพี่น้อง ไก่เราก็สิสุกได้ที่แล้วจ้า ช่วงนี้เราก็ซิมรสแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง นัวพอดีเลยจ้า ปรุงส่ำที่รัฐปรุงให้เบิ่งจ้า เห็นดำๆนี่ก็คือรัฐเพิ่มเลือดเด้อจ้า รัฐซื้อเลือดมาเพิ่ม เพิ่นแยกขายยี่สิบบาท เลือดไก่บ้านนี่ล่ะจ้า ใส่ดอกหอมเราลงไปเลยจ้า ดอกหอมมันก็สิไปเพิ่มความหวานให้น้ำแกงเราอีกจ้าพี่น้อง คนดอกหอมให้มันลงไปทางใต้จ้าพี่น้อง คั่วให้มันเข้ากันกับไก่จ้า น้ำสิเอาเจาะเด้อจ้ะพี่น้อง อุจุเอาเจาะ ภาษาอีสาน คราวเดียวก็สุกแล้วเด้อจ้า ดอกหอม สุดท้ายเราก็ใส่ผักอีตู่จ้า หอมห่วยๆจ้ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันแลงนี่ ผักอีตู่ยุบก็ปิดไฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวแลงนำกันจ้าบัดนี้ นี่แหละจ้า คั่วไก่บ้านใส่ดอกหอมจ้า หอมห่วยๆจ้า หวานดอกหอมจ้าพี่น้อง แซ่บคักจ้าเมนูนี่อาหารอีสานบ้านๆจ้าเฮ็ดง่ายๆ ไผคิดบ่ออกว่าสิกินข้าวแลงกับหยังกินข้าวเช้ากับหยังก็เข้ามาเบิ่งช่องรัฐได้เด้อจ้า มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ถ้ามักก็ฝากพี่ฝากน้องกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า สิได้มีกำลังใจในการอั่นเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพยายามหาคลิปดีๆมาฝากอีกจ้า เป็นตาแซ่บคักเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอบคุณที่ เอ่อ เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกไลก์ทุกแชร์คือเก่าล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวกับ คั่วไก่บ้านใส่ดอกหอมก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพร่ำ สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆซุคนจ้าพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ใกล้เลขสิออกแล้วก็ขอให้ถูกเลขกันซุคนเด้อจ้า รวมทั้งตัวเจ้าของนำนี่ล่ะ ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า